สวัสดีค่ะพี่น้อง ดีใจหลายค่ะมื้อนี้แม่ส่งของมาจากเมืองไทยค่ะ ประมาณวันที่เท่าไหร่วะวันเราส่งมาวันอังคารก่อนนี่ค่ะฮอดวันจันทร์ค่ะ ก็โอเคอยู่ค่ะพี่น้อง ถ้ามาลุ้นกันว่าของในกล่องมันยังครบอยู่ไหมค่ะ ส่งจากไทยมาฝรั่งเศสค่ะ จากครอบครัวที่แสนอบอุ่นค่ะ ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้ว แกะกัน แกะกล่องลุ้นค่ะนี่หยังแน่ ของที่ชอบเพิ่นว่า ครับ แพ็คดีดีค่ะ ยังย่านบ่ผ่านอันกงสุล มาแล้วค่ะ มันคืออะไร โอ้ พี่น้องจ๋า ดอกกุหลาบจากเมืองไทย <laughs> ดอกกุหลาบค่ะ ดอกกุหลาบ อันเพราะว่าอันซื้ออยู่นี่อันมันแพงค่ะ ว่าแม่นหยังอันพ่อใหญ่เพิ่นนั่นเป็นนักมายากลเอาไว้ถ้าอัน ให้อัน ให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะ ยามเขาเจ้าขึ้นไปแสดงไปหยังนำ เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆค่ะ จากเมืองไทยพุ่นเด้ค่ะ แสดงฝรั่งเศสแต่อัน ส่งตรงของขวัญจากเมืองไทยค่ะ ดอกกุหลาบพลาสติก ก็สิให้เบิ่งค่ะ อ๋อดีค่ะ ค่ะ เป็นช่อ เป็นช่อ โอ้ เครื่องบิน เห็นไหมคะ ดอกกุหลาบค่ะ มาดูอันต่อไป อันนี้ก็ดอกกุหลาบคือกันค่ะ สั่งซื้อจากเมืองไทย อยู่นี่มันนั่น มันบ่ค่อยมีแบบนี้ค่ะ แล้วเรื่องของเรื่องคือมันแพงด้วย <laughs> โอ้ย พี่น้อง ได้กินมะขามค่ะ เหี่ยวป่ะนี่ มะขามคอเดียว <laughs> มะขามเปรี้ยว มะขามเปรี้ยวค่ะพี่น้องจ้า ฝรั่งเศสก็ได้กินมะขามเด้อพี่น้องบัดนี้ อยาก อยากกินต้องได้กินค่ะ อยู่ไกลปานใด กลับบ่ได้ก็ต้องได้กินคือเก่าค่ะ ไปรษณีย์ขอบคุณมากๆเด้อค่ะ ไปรษณีย์ไทย ส่งถึงทั่วโลกค่ะพี่น้อง มะขาม น้ำลายไหลค่ะ กินมะขามเด้อค่ะ มะขามไทยเดี๋ยวมากินฝรั่งเศสพี่น้อง อันนี้ อันนี้ผู้ใดมักคือจ๋าบ่ปลารสแห้ง <laughs> ปลารสแห้งพี่น้อง ของมักค่ะ ตายกี่ชาติก็ขาดเธอไม่ได้ บ่ได้กินหลายปีแล้วค่ะ อันนี้คือลิปสติกค่ะ จะใส่ลิปสติกอย่างอื่นบ่ได้ จะใช้ของกิฟฟรีนค่ะ แม่ส่งมาให้นะคะ ประมาณโลนึงค่ะ ลิปสติกเปลี่ยนสีค่ะ มาดูอันต่อไป อันนี้คือ อ่า นี่ อันนี้แนวปลูกค่ะนี่ ผักเม็ดผักต่างๆค่ะ อันเวลาเราส่งมาแนะนำด้วยค่ะ เพราะว่า ถามน้องที่เขาอั่นบริการอันส่งคือกันค่ะ เขาว่าในผักที่อั่นบรรจุซองเขาบ่ให้ส่งมาก็เลยเฮ็ดเป็นซองเปลือยมาค่ะ อันนี้คือเทคนิคในการส่งของมาเมืองนอกเด้อค่ะเฮ็ดให้มันเป็นเปลือยเบิดค่ะ เพราะว่าเขามีอั่นลิขสิทธิ์เนาะค่ะในผักในหยัง ถ้าเราส่งมาเป็นแพ็คแบบเป็นเขาอั่นห่อมาน่ะมันจะบ่ฮอดค่ะ อันนี้แม่แม่ก็ซื้อมาเป็นแพ็คแต่ว่าเพิ่นแกะออกเป็นใส่ซองเปลือยมาให้ค่ะพี่น้อง สองรอบแล้วนะคะ มีเม็ดถั่วมีผักคะน้า มีทุกอย่างค่ะ ถั่วลิสงก็มีค่ะ ถั่วดินบ้านเรา ผัก อีหยังแหน่บุค่ะอยู่ในหลายอย่างอยู่ค่ะพี่น้องจะเป็นเมล็ดพืช เอามาไว้ถ้าปลูกค่ะ อันต่อมาคืออะไรเนาะโอ้พี่น้อง อันนี้คือสิแม่นกวนนั่น กวนลำไยค่ะพี่น้องจ๋า เด้อกินกวนลำไยค่ะ ลำไยไทยมาอยู่ต่างแดนแล้วเด้อพี่น้อง เอากวนลำไยมาฝากค่ะขอบคุณนะคะ คุณแม่ที่รัก อันนี้ก็ลำไยคือกันค่ะลำไยกวน อ่ะมาดู อันต่อไปชิ้นต่อไปพี่น้องจ๋า อัพโอ้อันนี้มะขามเปียกค่ะมะขามเปียกแต่แห้ง <laughs> มะขามเปียกแต่แห้งค่ะพี่น้องแห้งดีคักค่ะ เพื่อลดน้ำหนักเนาะค่ะคันส่งมาเปียกๆเลยมันก็หนักอันนี้เพิ่นตากแห้งมากค่ะ มะขามเปียกแต่แห้งอย่างงเด้อพี่น้อง อันนี้ชิ้นโบแดงอันนี้คือ ปลาร้าค่ะพี่น้อง อันเทคนิคการส่งปลาร้าคือกันค่ะอันเขาสิบ่ให้เอาน้ำหลายเนาะค่ะเราก็เอาน้ำพอเจียๆพอปลาร้าเราบ่เน่าค่ะพี่น้องอันนี้แม่แพ็คใส่ปุกห่อย่างหนาค่ะ ห่อถุงพลาสติกสามสี่ชั้นแล้วก็ห่อถุงตับแตบอีกค่ะ เพื่อไม่แตกนะคะถ้าเราห่อดีเขาก็ให้ผ่านค่ะพี่น้องอันนี้คือเทคนิคอันนี้ก็คือ แจ่วบองค่ะ แจ่วบองพี่น้องแจ่วบองฮอดแล้วจ้าฮอดแล้ว จ้ามื้อนี้บ่มีหยังหลายค่ะฝากไว้ส่ำ นี้เด้อค่ะมาลุ้น
Ah, c'est ça que la porte était ouverte, il y a eu le paquet
อืม เอ้ย
qui est arrivé.
แฟนจะซื้อของเพิ่งมาวีรีเฟอร์เพิ่นน่ะเพิ่นถามหาดอกไม้
Il y a des fleurs. On a envoyé des sous. Là, il y a des
ส่งมาแล้วก็สิได้คืออันคืนเงินให้อันแม่เพิ่นว่า
Trois paquets. Ah, ben voilà.
โอ้ดีใจหลายฝรั่งดีใจได้ดอกไม้จากเมืองไทย จ้ามาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้จ๋าในเด้อค่ะสิได้
Tiens, j'ai acheté une pelle. C'est qui ça? C'est la maman?
มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับมื้อนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายรักษาสุขภาพกันด้วยนะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
C'était